ปฏิบัติเลยนะครับ เป็น working flow ไปทำงานไปตามห้าขั้นตอนที่ผมบอกเลยนะครับ ต้องจำแล้วนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เสิร์ฟน้ำจากขวดนะครับ ไปรินที่โต๊ะที่แขกนั่งอยู่ที่ให้บริการนะครับ เสิร์ฟน้ำจากขวดนะครับ ขั้นตอนที่สอง เสิร์ฟ soft drink นะครับ ผมเรียก soft drink นะ เสิร์ฟ soft drink นะครับ ขั้นตอนที่สามเสิร์ฟอาหารสองจาน อาหารอยู่ข้างหน้าคุณแล้ว เสิร์ฟอาหารสองจาน โดยอ๋อเดี๋ยวก่อนเสิร์ฟ soft drink โดยใช้ถาด และเสิร์ฟอาหารสองจานโดยไม่ใช้ถาด ขั้นตอนที่สี่ เคลียร์จานอาหารโดยไม่ใช้ถาด และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ห้าครับ เคลียร์แก้ว soft drink โดยใช้ถาด หมายเลขสิบเอ็ดและสิบห้ากรุณาหันหลังครับ หมายเลขสิบพร้อมไหมครับ เตรียมให้พร้อมถ้าพร้อมบอกครับ
Say yes.
พร้อมไหมฮะ พร้อมเริ่มเลยครับ
ที่ไม่อยู่เนี่ย ผมไม่ทำอะไรไว้เลย สุดท้ายได้กินแล้วเนี่ย
เอาเลยครับ